นักวิทยาศาสตร์แต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นเลย
ไปไปนักวิทย์ไม่ชอบคนเยอะแยะ
เอ้าผมมาแป๊บเดียวเอง
ดูนะน้ำแข็งเด็กเขาเทนิดเดียวเขาก็จะอิ่มแล้วมันก็จะเต็ม การรู้เปล่าแก้วไหนละลายช้า
เฮ้ยผมเป็นอาจารย์นะไม่รู้จังไหน
คุณล่ะ
ผมไม่รู้หรอก นอกจากลอง
ฉากนี้ฉันมาแป๊บเดียวเองนะเนี่ย
เออไปก่อน
นักวิทยาศาสตร์แต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นเลยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไอแซคนิวตันกาลิเลโอ เราก็อยากจะเป็นเหมือนกันนะ เราก็เชื่อว่านักวิทยาศาสตร์แต่ละคนต้องกินข้าวก่อน ถึงจะคิดออก เจ้าคนเตรียมอะไรมาเนี่ย หมูหวานไข่ดาวนี่แหละอาหารของนักวิทย์ พวกท่านแต่ละคนเป็นแรงบันดาลใจกับผมแต่ก่อนอื่นกินข้าวก่อน ผมเชื่อว่าท่านคงเคยกินไข่ดาวหมูหวาน
ใช่ ที่มีน้ำแข็งสองอย่างแต่ไม่รู้จะกินอันไหนดีอ่ะ
ไม่มีปัญหานักวิทย์ช่วยได้ เอาวางก่อนวางก่อนนักวิทย์ช่วยได้
วิทน้ำเหรอ
โอ้ยวิทยาศาสตร์ดิโอ้ยวางนี่
ไหนเหล่ามาดิ
ผมไม่ต้องถามคุณ ไหนมีอะไรว่ามา
ก็เนี่ยมีน้ำแข็งอ่ะมีก้อนใหญ่กับก้อนเล็กกินอันไหนดีอ่ะ เนี่ยก้อนเล็กใช่ไหมแล้วเนี่ยก้อนใหญ่แล้วจะกินอันไหนดีอ่ะ
นี่แหละปัญหาของนักวิทยาศาสตร์แต่เราแป๊บนึง
เราทำไมอ่ะ
กินข้าวก่อน
โหยนักวิทย์อะเขาไม่กินข้าวหรอก
เหรองั้นไม่กินละ นี่สินะคงเป็นก้าวแรกของความโด่งดังของนักวิทยาศาสตร์ชายกาย
ช่วยไปวิทย์น้ำที่หลังบ้านให้หน่อยดิน้ำท่วม
มีแข่งที่ตักพอดีอ่ะเฮ้ยจะบ้าเหรอโอ้โห จอใจจริงเชียว
ฉันมาแล้ว
เฮ้ยนักวิทยาศาสตร์ต้องการความสงบกลับไปก่อน
ไอ้ยะ ฉากนี้ฉันมาแป๊บเดียวเองนะเนี่ย
เออไปก่อน เอานักวิทย์กินข้าวเหรอ
ใส่น้ำแข็งลงไปก่อน2 ชนิดอ่ะ
แล้วไหนบอกไม่กิน
อ้าวก็กินดิ
ต้องใส่จริงเหรอ
เชื่อผมใส่2 อย่าง
อันนี้ป่นเล็กนะ ต่อไปน้ำแข็งหลอดก้อนใหญ่นะ
ใส่ไป นักวิทย์บอกไงทำไป เดี๋ยวเราจะหาสาเหตุกันนะว่าทำไมน้ำแข็งขั้วโลกถึงละลาย
ทำไงอะคะ
อันดับแรกเทน้ำใส่ลงไปในปริมาณที่เท่ากัน
ค่ะ
อืม
เทในปริมาณที่เท่าเท่ากัน
ใช่เดี๋ยว รู้ไหมทำไมแก้วนี้ถึงเยอะกว่า
อืม
ใส่หัวตรงแดงไม่รู้ใช่ไหม
อืม
ก็เป็นเพราะความหนาแน่นของน้ำแข็งไง
อ๋อ
น้ำแข็งก้อนเล็กสามารถแทรกตัวลงไปในแก้วได้มากกว่าน้ำเลยเยอะกว่า
อืม
มันก็เลยดันน้ำให้มากกว่าปกตินะในปริมาณที่เท่ากัน ดูแก้วน้ำแข็งเยอะนะผมดูดแป๊บเดียวมันจะลงไปไว เห็นไหม
เห็นไม่ชัดเลยค่ะ
โอ้ยเด็กคนนี้ตาไม่ดี เห็นยัง
เป็นอะไรคะนักวิทย์
มันคือเอฟเฟกต์ของความเย็น
เดี๋ยวแก้วเนี้ยกี้ขอทดสอบนะคะ
เอ้ยคุณไม่ใช่นวิทย์ทดสอบใหม่ได้ใหม่ได้นะ เอามานี่ เนี่ยเห็นไหมแก้วเนี้ยผมต้องใช้เวลาในการกินเพราะน้ำแข็งน้อยกว่าและน้ำเยอะกว่า
น้ำน้อยกว่าน้ำแข็งเยอะกว่า
โอ้ลูกศิษย์คนนี้ไม่ได้ฟังอะไรเลยผมบอกว่าน้ำเยอะกว่าน้ำแข็งน้อยกว่า
ดีนะเทไปนิดเดียว
การทดสอบยังไม่จบออกมานี่ น้ำแข็งเยอะเทสองกระแจกก็จะเต็ม ส่วนน้ำแข็งเยอะเอ้ยน้ำแข็งน้อยเทนานก็ไม่เต็ม เห็นไหมนี่ไม่เต็มไม่เต็ม เข้าใจไหมมันคือกฎของธรรมชาติ
เนียนกินปะเนี่ยนักวิทย์
ถ้าผมไม่สอนคุณนะคุณยังพูดผิดพูดถูกอยู่เลยเมื่อกี้ จำเอาไว้น้ำแข็งเยอะน้ำจะน้อยส่วนน้ำแข็งน้อยน้ำจะเยอะ
ร้านค้าได้กำไรเยอะหน่อย
เกี่ยวอะไรกันนะ
งั้นที่เหลือกี้ขอเอาไปกินนะ
ไม่ได้ผมจะไปทดสอบ
อ้าว ไม่กินข้าวไปด้วยเลยล่ะจะได้สบายสบาย
ขอบใจขอบใจนักวิทย์ปื้ม ไปแล้วไปได้ละวิชานี้คุณเรียนจบหลักสูตรแล้วมีเพื่อนบอกเพื่อน ไป นะคุณสามารถนำวิชาที่ผมสอนไปทำมาหากินได้
ค่ะ
นี่วันนี้หนูโลนะกินน้ำต้มน้ำต้มแล้วก็มาเล่นเกมฟรีที่ห้องปุกกี้ วันนี้ทุกอย่างฟรีไปหมดเลย
โอ้ยอะไรของนักวิทย์ก็ไม่รู้เสียนะไปขวดหนึ่ง โอ้โห เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ
ความสวยอะเหรอ
หน้าด้านมาเล่นเกมว่าคนอื่นแถมเปิดแอร์อีก
นี่วันนี้นะฉันมีน้ำต้มน้ำต้มด้วย
อ๋อแกมีน้ำต้ม
อืม
เออพอดีฉันไปเรียนวิทยาศาสตร์มาว่ะ
อ๋อเออสอนฉันหน่อยดิเนี่ยใกล้จะสอบแล้วด้วย
บางทีอะแกก็ต้องสนใจเรื่องเรียนบ้างนะแล้วก็หยิบน้ำต้มของแกมาด้วย
อืมแล้วเกี่ยวอะไรกับน้ำต้มฉันนะ ไม่ให้กินนะ
ไม่ได้กินไม่ได้กินมันคือการทดสอบ
อืมเราจะไม่เถียงผู้เป็นประสาท
เฮ้ยนักวิทยาศาสตร์ แกนี่พูดไปเรื่อยแล้วนะ
แกไปเป็นที่กันฝนเมื่อไหร่
เฮ้ยฉันไม่ใช่กันศาสตร์โอ้ยฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์
เออฉันว่าแกต้องสอนเรื่องนี้ฉันจริงๆแล้วฉันไม่เก่งเนี่ย
เนี่ยฉันเตรียมมาให้แกเลยนะน้ำแข็งสองอย่าง
อุ้ยแกเหล่งแกเหล่งอ่ะ
มันจะบอกว่ากี้อะเก่งค่ะ
แกเหล่งมากเลย
งั้นฉันตกน้ำแข็งก่อนนะ
ตักแหมแกมาเวพูดผิดซะแล้วอ่ะ แกอย่าเล่นมุกพูดไม่ชัดดิเดี๋ยวฉันก็ไม่มีอะไรจะเล่น
เออเค
แล้วฉันกินน้ำแข็งได้ใช่ปะ
เฮ้ยแล้วแกจะไปกินทำไมอะ
อ่ะ
ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยแกจะกินทำไม นิ่งไว้เลยนะ ก้อนใหญ่อะมันจะใหญ่กว่าก้อนเล็ก
เฮ้ยแกเหล่งจริงว่ะ
ฉันน่ะไม่เก่งหรอกแต่คนสอนฉันน่ะเก่ง
ใครสอนแก
ฉันบอกไปแกก็ไม่รู้จักหรอก
เออว่ะ
แกลองดูนะน้ำแข็งก้อนใหญ่กับก้อนเล็กอะอันไหนนับได้
ก็ต้องก้อนใหญ่ดิ
ถูกต้องเดี๋ยวแกเห็นความแตกต่าง เปรียบเสมือนเลยนะน้ำแข็งก้อนเล็กก็คือเด็กน้ำแข็งก้อนใหญ่ก็คือผู้ใหญ่
แล้วมันวิทย์ยังไง
เออเดี๋ยวแกรอดู รอดูเลยนะเจ้าโล
ข้าวมาส่ง
โอ้โหเจ้าอ้วนนี่เกะกะจริงๆเลยนะคนกำลังจะสอนน่ะ ไปไปนักวิทย์ไม่ชอบคนเยอะแยะ
เอ้าผมมาแป๊บเดียวเอง
ข้าวฉันวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ
ฉันหิวอ่ะ
โอ้ยแกนี่มาหิวตลอดเอาไปกิน มาฉันเริ่มการทดลองแล้วนะ อ่ะฉันจะเริ่มสอนแล้วนะ
ขอตักข้าวใส่ปากสักคำก่อนดิ
โอ้ยนักเรียนคนนี้ อ้าว แกต้องเรียนเรื่องการตักข้าวใส่ปากนะ
ฮะ
เมื่อกี้แกทำร่วงไง นี่แกดูนะ ฝั่งนี้น้ำแข็งผู้ใหญ่ นี่น้ำแข็งเด็ก
เฮ้ยฝั่งเนี้ยน้ำแข็งผู้ใหญ่ฝั่งเนี้ยน้ำแข็งเด็ก
เอาก็ฉันจะทดสอบแกว่ามีสมาธิหรือเปล่า ดูนะน้ำแข็งเด็กเขาเทนิดเดียวเขาก็จะอิ่มแล้วมันก็จะเต็ม นี่นะของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อะกินจุเลยใช้ปริมาณน้ำเยอะเห็นปะ ดูดิ เห็นเปล่าแก้วเด็กอะเทน้ำนิดเดียว
จริงจริงเห็นอยู่เห็นอยู่
แกจะเห็นได้ยังไงอะแกก้มหน้าก้มตากินอยู่อะ
ฉันใช้จิตสัมผัส น้ำแข็งเด็กฉันว่าต้องลองชิมนะว่ารสชาติมันเป็นยังไง
แกอย่า
เฮ้ยน้ำแข็งเด็กมันอร่อยว่ะ
เฮ้ยผิดแผนแล้วแก้วเนี้ยต้องกินแล้ว ซึ่งแก้วเนี้ยนะเป็นของผู้ใหญ่เด็กกินไม่ได้
กี้แม่มา
ขา อ้าว
โอ้ยโง่เด็กอะนะโตมาเป็นผู้ใหญ่ฉันก็เลยกินแก้วผู้ใหญ่ได้ไง
อ้าวแล้วฉันกินอะไรอ่ะข้าวก็ไม่มีน้ำก็อดกิน
ที่เหลือฉันให้แก
เออขอบใจ
นักวิทย์อย่างแกคงไม่เคยกินน้ำต้มสินะ เออ ไปสอนคุณตินบ้างก็ดีนะเขาไม่ค่อยเก่งเรื่องวิทยาศาสตร์
เออเจ้าตัวเนี้ยโง่เรื่องวิทย์เลยนี่หว่า
อย่าหลบเลี่ยงมีใครจะหนูอย่าหลบเลี่ยง จ้วไปไหนเนี่ยอยากเจอสักหน่อย เอาเจ้าหนูไปไหนมา
อ๋อ ผมไปซื้อน้ำอัดลมมานะ
ให้ผมกินเหรอ
เปล่า ผมจะซื้อไว้กินหลายๆวัน
โอ้ซื้ออะไรเยอะแยะ
กินวันละหน่อยไง แต่ผมซื้อมาทีเดียวนะ
รีบกินรีบแพ้เกมมา
นั่นแน่ ผมอะ King of the Game นะ กระเจิบ
พวกแกในนี้เจอกับฉันก่อน
ขายหมูหวานในวันนี้ ผมเลยต้องกินหมูหวานไปด้วยเลย อืม
เอาเจ้าอ้วนอยู่นี่เหรอ อ้าวท่านอาจารย์นักวิทย์อยู่นี่เหรอ
เอาหวัดดีหวัดดี
ขอบใจนะปุ๊กกี้ที่เตรียมมาขังให้
เอ้ยอะไรฉันมาทดลองวิทยาศาสตร์1 วัน คุณรู้ว่าเปล่าน้ำแข็งก้อนไหนละลายช้ากว่ากัน
ผมไม่รู้เลยอ่ะ
นั่นไงคุณไม่เก่งวิทยาศาสตร์
งั้นคุณทำให้ผมดูหน่อย
เด็กคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไร
ผมไม่รู้
เอาน้ำสีดำเทใส่ไปก่อนเลย2 แก้ว จานรู้เปล่าแก้วไหนละลายช้า
เฮ้ย ผมเป็นอาจารย์นะ ไม่รู้จังไหน
คุณล่ะ
ผมไม่รู้หรอก นอกจากลอง ก้อนใหญ่ละลายช้า
เฮ้ย คุณรู้เหรอ
ผมรู้
คุณอะฟุกแน่นอน ส่วนก้อนเล็กก็จะละลายช้า
เก้อย่าจับ เดี๋ยวผมจับเองยอมเปียกนะ เพราะมันเปียกเห็นไหม
เฮ้ย เราก็ไม่ได้กินน้ำเลยนะ ตั้งแต่เจ้าโลละ แล้วกินหมดแล้วทั้งสองแก้วอย่างนี้กี้จะกินยังไงอะ
ในมือไง
ไม่เอาหรอกกี้อยากกินแบบเย็นๆน่ะ
ผมก็อยากจะรู้นะว่าความซ่าคืออะไร
ทฤษฎีของวันนี้ก็คือน้ำแข็งค่ะจาน
เดี๋ยว คุณคือลูกศิษย์มันเหรอ เนี่ยอาจารย์
ใช่
ถ้าเป็นผมนะ ไม่เชื่อมันตั้งแต่แรกแล้ว
เอ้ยเจ้าหนู ช้าช้าช้าเจ้าอ้วน คุณเห็นแค่ยอดดอยของภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นน้ำกันเหรอ แต่คุณมาประมาทความยิ่งใหญ่ของผม
โอ้โหคำพูดของอาจารย์
ถ้าใครคิดว่าเจ้าหลิมเลอะเทอะอย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางตรงนี้ครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ